ดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูปัดอีกแล้วนะคะ เช้าของวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 ค่ะ หน่วย วันพ่อแห่งชาติ หรือวันชาติ วันพ่อแห่งชาติ ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีค่ะเด็กๆ ดอกไม้ประจำวันพ่อ นั่นก็คือดอกพุทธรักษา การมอบดอกพุทธรักษาให้กับพ่อ จึงเสมือนกับการบอกถึงความรักและความเคารพบูชาพ่อ ผู้สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้แก่ครอบครัวของเรานั่นเอง สีประจำวันพ่อเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าสีอะไร ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือสีเหลือง ซึ่งสีเหลืองเป็นสีประจำวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช หรือว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ การปฏิบัติตนต่อคุณพ่อ 1. เด็กๆต้องเชื่อฟังคุณพ่อ 2. ตั้งใจเรียน และเด็กๆต้องช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อ แล้วก็เป็นเด็กดีด้วยนะคะ กิจกรรมที่ทำร่วมกันได้กับคุณพ่อก็คือ การเล่นเกม อยู่ที่บ้านและก็ดูทีวีร่วมกับคุณพ่อนะคะ การแสดงความรักเด็กๆแสดงความรักต่อคุณพ่อได้อย่างไรบ้างคะ ด้วยการกอดกันแล้วก็บอกรักคุณพ่อนะคะ กิจกรรมท้ายบท
ชี้แจงให้นักเรียนวาดดอกพุทธรักษาลงในใบงาน และระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปและส่งมาทางไลน์กลุ่มให้ครูปัดดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูปัดขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย